หนึ่งวันบนเครื่องบิน ดิฉันทำอะไรบ้างคะ สิบหก ชั่วโมง ถือว่ายาวนานมาก อาหารมื้อแรกคนไทยของเรานำมาให้ค่ะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ แยมก็จะมาใช้ชีวิตหนึ่งวันบนเครื่องบิน ทริปนี้เนี่ยแยมกำลังเดินทางจากดูไบไปที่ซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สิบหก ชั่วโมง ถือว่ายาวนานมาก ก็คือคงจะต้องกินกินนอนนอนตลอด flight เลย เออแยมแบบเที่ยวอาทิตย์ละประเทศเลยอะไรอย่างนี้ แต่ flight นี้เนี่ยเป็น flight ที่ยาวนานมากสำหรับแยมนะ แยมก็เลยแบบว่าโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าหนึ่งวันบนเครื่องบิน ดิฉันทำอะไรบ้างค่ะ ไปติดตามชมกันเลย ทุกคนตอนนี้นะคะแยมก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่แยมขึ้น flight ยาวๆนะแยมจะต้องเตรียมเสื้อนิ่มๆเหมือนแบบแนวชุดนอนนะคะ ไว้ด้วย เพราะว่าอย่างที่แยมเดินทางเนี่ยก็จะนั่ง business class เนาะเพราะว่าตั๋ว first class เนี่ยแพงใช่ปะเราก็นั่งได้แค่นี้แหละ เขาก็จะไม่ได้มีชุดอะไรให้เราเปลี่ยน เราก็ต้องเอาชุดมาเปลี่ยนด้วย เราก็จะได้แบบนอนสบายนุ่มตลอด flight อะไรอย่างงี้ ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโปรดของแยมที่แบบว่าพกมาตลอดเวลาบิน เครื่องที่เรานั่งเนี่ยก็จะเป็นเครื่องรุ่น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ซึ่งจะเป็น seat แบบใหม่ด้วยนี่แบบนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าจอให้เราบังคับ เปิดทีวงทีวี ฟังเพลงได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟเนาะนี่หน้าจอก็จะใหญ่เบอร์นี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นปุ่มต่างๆ ปรับเก้าอี้ ปรับเบาะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลก็ใช้ได้ทั้งสองอันเลย แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหน อันนี้ก็เป็นเหมือนปรับ seat นะคะ ด้านบนก็จะเป็นช่องแอร์ อันนี้หมุนเปิดแอร์ได้นะเผื่อใครขี้ร้อนแบบแยม วันนี้เราก็นั่ง seat แบบข้างหน้าเลยนะคะ กว้างอยู่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่องมีน้ำเพอริเย่นะคะเป๊ปซี่เซเว่นอัพต่างๆ ซึ่งเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้มีในทุกๆ flight นะ จะเป็นแค่บาง flight เฉยๆ แล้วก็ flight ในวันนี้เสิร์ฟเอเวียงด้วยนะ บาง flight เนี่ยก็จะใช้น้ำเป็นของดูไบราคาถูกนะ ก็แล้วแต่ flight ท้องฟ้าแจ่มใสเวอร์มากทุกคนนี่ อันนี้เป็นช่องที่เราเนี่ยดึงโต๊ะออกมาได้นะคะ ใครที่แบบขึ้น business ครั้งแรกก็อันนี้แหละ โต๊ะมันจะอยู่แถบข้างๆเนี้ยนะคะ ลองหาเอาเนี่ย มันจะซ่อนไว้อยู่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น appetizer นะคะ ก็จะมีให้เลือกในเมนู เราจะสั่งน้ำอะไรก็ได้เลยนะ ทั้งแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำผลไม้ ชากาแฟ อันนี้จะเป็นถั่ว appetizer ที่เขาจะต้องแจกนะคะ ก่อนที่จะทานอาหารมื้อหลักนะจ๊ะ
เวลาเดินทางขึ้นเครื่องบินหรือไปเที่ยวต่างประเทศทุกครั้งนะคะ เยมก็จะพกตัวนี้ไปด้วยค่ะ ก็คือมะนาวน้ำผึ้งหนุบหนับ อันนี้เป็นของกินเล่นนะคะ จากแบรนด์ Yammy Superfood ตัวนี้เนี่ยเป็นมะนาวเขียวนะคะ ซึ่งเอาไปดองกับน้ำผึ้งป่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าโหเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนเหมือนบ๊วยอะทุกคนคือมันอร่อยมากจริงๆ ใครอยากลองนะ ไปสั่งซื้อกันได้ที่ Shopee at yamisuperfood เลยนะคะ
อ่ะทุกคนหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเยมก็ได้กระเป๋าอันนี้แอร์เขาแจกให้เนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋า amenity kit นะคะ ที่ผู้หญิงกับผู้ชายจะได้คนละสีกันเลย อันนี้จะเป็นของผู้หญิงนะ จะเป็นกระเป๋าสีทองแบบนี้มีเฉพาะชั้น business class นะคะ ชั้นเอ่อ economy เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นรูปแบบไหนเพราะยังจำไม่ได้แล้วนะ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย อันนี้จะเป็นตัว Face Emulsion ใครที่แบบว่าขี้เกียจพกครีมอะไรต่างๆ มาทาหน้า ระหว่าง flight มันผิวแห้งอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องพกมานะใช้อันนี้ได้เลย อันนี้เนี่ยจะเป็นของบูการีนะคะ ทั้งกระเป๋าเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโลชั่นทาตัว ใครจักแร้เหม็นก็จะมีเลโซนาด้วยนะคะ จะมีกระดาษทิชชู่เผื่อใครมีน้ำมูกอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็โควิดเนาะอ๋อแล้วตอนนี้เนี่ยจากสนามบินดูไบก็คือไม่ได้จำเป็นต้องใช้ พี ซี อาร์ test อะไรแล้วนะคะ แค่มีว่าแบบเราฉีดวัคซีนมาแล้วคือเท่านั้นเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันนะจ๊ะ น้ำหอมนะ แปรงผมนะคะ แล้วก็เจนนี้จะเป็นกระจกนะคะ นี่ก็คือครบแล้วนะทั้งกระเป๋าก็มีประมาณนี้นะทุกคน แยมก็เนี่ยบน flight ถ้าไม่ได้พกอะไรมาก็เอาของฟรีๆเนี่ยแหละมาใช้นะ ก็ได้อยู่ไม่แพ้นะจ๊ะไม่แพ้อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือ service ก็คือไปไวมากเวอร์ ต่อไปก็จะเป็นการกินอาหารนะคะ จะเป็น brunch นะสำหรับวันนี้เออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารแต่ละมื้อมีอะไรบ้างนะคะและนี่นะคะก็คืออาหารมื้อแรกบน flight ของเรานะน่ากินมาก นี่แยมสั่งมาเป็น ออมเล็ตชีสแล้วก็มีมันฝรั่งแล้วก็มีสเต็กนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแยมนะคะ จะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ หิวมากเนี่ยคือสิวขึ้นเต็มเลยทุกคนเพราะจริงๆแล้วช่วงเนี้ยแยมจะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนทุกคน คือประจำเดือนแยมจะไม่มาปกติแยมก็เลยเป็นคนที่มีลูกยากแต่ช่วงนี้ก็จะมีแบบว่าต้องปรับประจำเดือนด้วยการทานยาคุมด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีเรื่องสิวอะไรมาเยอะแยะมากมายต้องดูแลตัวเองแบบหนักมากเลยอะอย่าสื่อสารกันนะทุกคนบางทีก็มีไม่สวยบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็บินกันมาได้ครึ่งทางแล้ว เหลืออีกประมาณ แปด ชั่วโมงนะสาวๆ
กิจกรรมต่อไปก็คือการทำสวยนั่นเองนะคะ แยมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งทุกคนอยู่บนเครื่องคือยิ่งผิวแห้งใหญ่เลย ถ้าเราไม่แบบมาร์กหน้านะ คือลงไปจะแต่งหน้าไม่ติดแล้วก็ไม่สวยเลยนะ อันนี้ไม่มี Sponser นะคะ เป็นตัว sheet mask ที่แยมใช้เป็นประจำของดรจานนะ อันนี้แนะนำเลยใช้ดีมากทุกคน ก็จะมาร์กอันนี้หนึ่งแผ่นนะคะ ในทุกๆ flight เลย แล้วก็แยมอ่ะจะเป็นคนสิวเซียนเยอะทุกคน เราก็เลยต้องมีการลอกสิวเซียนก่อนลงจากเครื่องนะ ใครมี item ดีๆช่วยลดสิวเซียนเนี่ยพิมพ์เมนต์มาบอกหน่อยนะ จะได้ซื้อมาลองใช้บ้างจ้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาลอกสิวเซียนแล้วทุกคน ใครกลัวคือปิดตาเลยนะ ดูสิ โอ้โห เยอะมากทุกคน โอ้โหทุกคนปังไม่ไหว ขั้นตอนต่อไปก็คือการมาร์กหน้าเนาะ หลังจากที่เราเอาสิวเซียนออกแล้ว เราก็บำรุงให้ชุ่มเลยนะคะ ผิวจะได้สวยๆตอนลงเครื่อง ตัวนี้จะช่วยเรื่องความขาวใสทุกคน กลิ่นจะ เหมือนยานิดนึง อันนี้ Made in Korea นะคะ ของเกาหลี แผ่นก็คือนุ่มมาก ชุ่มชื่นสุดๆ ทาคอด้วยนะจ๊ะ คอจะได้ไม่เหี่ยว เยมก็จะมาร์กประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จนตัวซีรั่มนะคะ จากมาร์กเนี่ยเข้าลงสู่ผิว นี่ข้างในยังเหลืออีกเยอะเลย เราก็จะโกยมาทาแขน ทาคอ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสกินแคร์ต่างๆ ที่แอมจะพกมาบนเครื่องตลอด อันนี้เอาไว้ดูแลผิวนะคะ เราเนี่ยก็จะแต่งหน้าบำรุงผิวก่อนที่จะ land เวลาที่ถึงโรงแรมเนี่ยแยมจะได้ออกได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าอีก ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะลงนะคะ เราก็จะฉีดน้ำแร่แล้วก็ทาเซรั่มบำรุงผิว อันนี้เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะคะ เอามาลองใช้ดูใช้ดีมาก ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ผิวแบบชุ่มชื้นไม่แก่ก่อนวัย จากนั้นเราก็จะทาลิปมันนะคะ อันนี้เป็นของ L'Occitane ตัวนี้ใช้ดีมากเลย ซื้อมาจากยุโรปถูกมากประมาณ เจ็ด ยูโร สองสามร้อยบาท ตัวต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น eye cream ที่แอมใช้ประจำนะ อันนี้เป็นของ Estée Lauder นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นครีมกันแดด อันนี้เป็นของแบรนด์ Mizumi นะคะ ที่แอมใช้แบบเป็นประจำทุกวัน ใช้ดีเวอร์ ต่อไปแอมก็จะลงรองพื้นนะ ตัวนี้เป็นของ Chanel นะคะ มาคู่กับแปรงแบบนี้นะคะ รองพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่แอมขาดไม่ได้เลย เพราะว่ามันทำให้ผิวเราดูดีมากๆ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะใช้ดี ปกปิดแต่ก็ยังดูธรรมชาติอยู่
จากนั้นเนี่ยก็จะทาคอนซีลเลอร์ อันนี้เป็นของ Tarte ค่ะ จากนั้นเราก็ปัดด้วยแป้งนะคะ Laura Mercier เป็นแป้งคู่ใจของเอ็มเลยนะ ใช้ประจำตัวนี้ดีมาก เอาเบาๆพอ จากนั้นเอ็มก็จะใช้ brush อันนี้นะคะ นาออกัสซัม สีน่ารักมากมาย จะเป็นแบบ peach peach shimmer นะคะ ต่อไปเราจะทาอายแชโดว์นะ อันนี้เป็นของนา สีจะเป็นประมาณนี้ สีที่เอ็มชอบใช้ก็จะออกแบบชมพูน้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะ เป็นสีที่ทาแทบทุกวัน เพราะมันเข้ากับชุดง่ายมาก ขั้นตอนนี้ข้ามไปไม่ได้เลยก็คือการกรีดอายไลเนอร์นะคะ เยมจะใช้ของ Revlon นะ ตัวนี้ใช้ดีมาก เสร็จแล้วนะคะ สองข้างเข้มมาก สวยเลย เครื่องตอนนี้สั่นมากเลยเพื่อนๆ จากนั้นก็จะดัดขนตานะคะ หลายคนถามเยอะมากว่าแต่งหน้ายังไงวันนี้ก็แต่งให้ดูแล้วนะ เออ ตามคำขอเลยนะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าของ Tarte นะคะ จากนั้นยังก็จะเลือกสีแบบสว่างๆทาไล่ตามเนี่ยขอบตา จากนั้นยมก็จะทาคิ้วนะคะ จะใช้สีน้ำตาลอันนี้ทาคิ้ว จากนั้นเราก็จะนี่เลย shading กรอบหน้าแบบนี้ อันนี้จะเป็นของ Dior นะทุกคนทำให้หน้าเรียว ตอนนี้เครื่องบินคือสั่นไม่ไหวแล้วทุกคน แล้วก็ห้ามลืมสันจมูกเด็ดขาดนะ จะได้แบบงัดดั้งขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นของ Make Up Forever นะคะ นี่ใช้ดีมาก อันนี้พี่หญิงแย้ให้มา ดีตามคำเคลม ต่อไปอันนี้จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือการเขียนขอบปากหรือทาลิปสติกนะคะ อันนี้เป็นของ Hourglass สี Eden นะ ผมชอบ Hourglass มาก ของของเขามีคุณภาพ ใช้แล้วสวย จะทาไปเลยแบบนี้ ตบท้ายเนี่ยนะคะ ด้วยแป้ง highlighter อันนี้นะ ของ Hourglass ทาแล้วหน้านวลมาก ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะติดขนตาปลอม อันนี้เลยค่ะเนซี่รุ่นที่แยมใช้แบบประจำเป็นปีแล้วนะคะแยมจะชอบติดเป็นรุ่นแกรนนะคะเผื่อใครอยากจะไปซื้อตามนะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะ ของน้องออนเบบี้นะคะ จะเป็นกาวขนตาแยมก็จะทาไปก่อนรอบนึงเสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมออกก็จะได้ลุคประมาณนี้ ช่ำๆมง
Wake up, honey, I made you breakfast. Fresh coffee
วันนี้เราก็ใส่เสื้อยามิฟิตนะคะ เซ็กซี่มาก
We got lots of fun stuff to do. Let's go to the zoo and feed the monkeys. I can
ตอนนี้นะคะเยี่ยมก็ใกล้จะถึงซีแอตเทิลแล้ว ดูอากาศดูดีมากท้องฟ้าแบบแจ่มใสมาก ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้นะคะ กับหนึ่งวันของแยมนะคะ บนเครื่องบินเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยได้เห็นแบบว่าแยมทำอะไรบ้างบนเครื่องบินเนาะแล้วก็เคล็ดลับการดูแลผิวการแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ request เข้ามากันได้อีกเนาะว่าอยากจะดูอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะแยมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของแยมด้วยนะคะ แล้วยังไงมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
flight ยาวๆอย่างนี้เนี่ยจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลย มะนาวน้ำผึ้งหนุบหนับทำจากน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บอกเลยว่าช่วยชีวิตแยมได้ไวมากๆ ไม่งั้นเนี่ยเมาเครื่องตายเลยนะ ตัวนี้แบบโอ้โหแก้เปรี้ยวปากได้ดีมาก เป็นขนมที่ควรลองต้องลองอ่ะเพื่อนๆ ไปสั่งซื้อกันได้นะคะที่ Shopee at yamisuperfood ของดีบอกต่อจ้า